ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก 91% นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยทุกคนครับคือพี่อยากรู้ว่าแบบว่าเด็กในช่องพี่นี่คือแบบชอบแบบคลิปแกล้งกันมากแค่ไหนคลิปชั่วกันมากแค่ไหนอ่ะช่วยพิมพ์กันว่า FC ฟรีโตด้านล่างคลิปได้ไหมครับโอเคครับถ้าพิมพ์แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปกันเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโตเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้พี่จะมาช่วยน้ำหวานนะครับผมก็วันนี้พี่จะมาแปลงร่างเป็นเขาเรียกว่าแมวน้อยนะทุกคนนะแมวเมีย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 วผมพี่เห็นว่าคนดูขอมาเยอะมากเลยพี่ว่าจะมาแกล้งมาช่วยเป็นแมวนะครับก็น่าจะแบบคล้ายๆหมาแหละแต่ว่าแมวชอบกินปลาใช่ปะล่ะเดี๋ยวแบบพี่จะแบบ เดี๋ยวจะทำสถานการณ์ไว้อะไรอย่างนี้นะ ก็ใครที่ชอบแบบว่าคอนเทนต์ช่วยแกล้งนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้กับพี่นะทุกคนวันนี้พี่ปวดหัวมากเลยแต่พี่ต้องมาทำคลิปให้น้องๆดูนะทุกคนก็ทุกคนแบบว่าช่วยกันกดไลค์ให้ถึงแบบ 5,000 ไลค์ได้ไหมทุกคนนะถ้ากดถึงแบบจะเป็นกำลังใจให้พี่มากเลยทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงตามเคยยาฮู แต่คือมื้อนี้เนาะเราอยู่ใน map แบบว่า map เก่า map เดิมอะไรทุกคนเป็น map แบบมีภูเขามีหยัง map ธรรมดาเลยก็อุ้ย
จังเกิล
น่า ทุกคนฮู้บ่นี่มันหยังเราเคยผ่านมาแล้วโอ้โหมันก็คือแบบศูนย์ SCP นั่นเองเนาะแล้วเราจะบ่ไปใกล้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นเราตายแท้ๆ
อู้ คน มันจะมองมาตรงนี้ไหมผมกลัวอ่ะ
เฮ้ย ก็หวานทำคลิปแบบว่าแกล้งการมาทุกคนทุกคนชอบไหมหรือว่าแบบอยากเปลี่ยนให้หวานแบบไปช่วยการแทนแต่แบบ <laughs> หวานสะใจมากเลยทุกคนแบบว่าได้แกล้งการน่ะเนาะก็แบบ
เอ้ย
การทำกับหวานไปเยอะไงก็ถือว่าเจ้ากันละกัน แต่ถ้าการทำดีกับหวานนะทุกคนหวานก็จะทำคลิปช่วยละกันนะ
อ้าย พู ดหน้าแกล้ง
แต่ว่าตอนนี้ก็ดูๆไปก่อน
วันนี้มาช่วยเอ๊ะตัวอะไรอ่ะ
เอ๊ะอะไร ดำๆ
โอ้
อ๋อไอ
ควาย
สิงโตหรือควายเอ้ยไม่ใช่สิงโต <laughs> กระทิงหรือควายอะไรสักอย่างนี่แหละ
โต ไม่ตัวอะไร
อะไรสักอย่าง
อเมริกันไบบิซอน
หวานไม่อยากแบบตัดไม้สร้างบ้านอ่ะหวานอยากแบบตะลุยหาแบบ สิ่งที่เราแบบไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเมื่อกี้เหมือนมีได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งตามเลยเอ้ยไม่มีหรอกมั้ง
ทุกคนเราไปล่าเป็นแมวเลยไหมเฮ้ยไม่เราจะโยนปลา
เราอาจจะหลอนเสียงตัวเองก็ได้ หลอนเสียงวิ่งตัวเอง
ตามทางดีไหมทุกคนแบบ
ชึบ
ให้มันตาม
โอ้โหนี่เอ้ย
มาหาเราอะ
อ๋อนึกว่าไบโอมใหม่ตกใจอยู่
มันจะเดินไปทางไหนนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอุ้ยอะไรอ่ะอะไรตกวะเมื่อกี้
แมว
What is the เอ้ยปลาเอ้ยปลาตกมาจากท้องฟ้าเหรอ
เนี่ยมันจะเดินตามมันก็เห็นแมวทุกคน
The fuck เอ้ยนี่ปลาอีกแล้วเอ้ยเมื่อกี้เห็นตกตรงหน้าเลยเอ้ยปลาปลาเอ้ยปลาเอ้ยอันนี้ก็ปลาเอ้ยเอ้ยแมวเหรอเอ้ยเจ้าแมวกินปลาไหม เอ้ยเอ้ยแมวกลัวเราทุกคนเราต้องย่อง
เราต้องทำท่าทางให้เหมือนแมวนะเราจะได้แบบซื้อใจ
เราต้องย่อง เจ้าเหมียวไปไหนแล้วเราต้องซื้อใจเจ้าแมวทุกคน
เฮ้ย
มาเจ้าแมวเจ้าแมว
ง่ายง่ายอยากกินจังเลยภาพเป็นแมวเงี้ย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 ว
กินปลาไหม มานี่มานี่กินปลาไหมอ่ะเอาไปฉันให้ตัวหนึ่งแต่ฉันขอกินตัวหนึ่งเพราะฉันหิวมาก
ดีใจดีใจ
โอ้สองตัวแล้วกัน <laughs> ตัวเดียวไม่อิ่มโอ้เจ้าแมวแกชื่ออะไรเนี่ยทำไมอยู่ตัวเดียวแบบท่ามกลางสัตว์ตัวใหญ่ๆอย่างเนี้ยดูดิเอ้ยนั่นบีเวอร์หรือเปล่าเออแกชื่ออะไรเจ้าเหมียว
นี่ฉันเป็นแมวฉันพูดไม่ได้หรอกนะ
ฉันตั้งชื่อแกดีไหมนะ
ดีสิตั้งชื่อฉันหน่อย
แกจะไปเดินทางกับฉันไหมเจ้าเหมียว
ไป
อีมันต้องไปแน่เลยทุกคนงั้นฉันจะตั้งชื่อแกว่ากาฟิลแล้วกันไปกาฟิล
กาฟิล มันจะชื่อกาฟิลอ่ะหรือว่าผมสีส้มวะแล้วชื่อกาฟิล
เราไปกันดีกว่า มันไม่ค่อยมีเลยอะตรงเนี้ย
มีแต่ภูเขา รู้สึกเราจะมาผิดทาง
ไม่มีอะไรเลยนอกจากภูเขาอะหรือเราจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปดีมันไกลมากเลยอะเจ้าเหมียวฉันโอ้แกกลัวน้ำไหมเนี่ยถ้ามีเรือคงจะดีสิโอ้
เฮ้ยเรือเหรอ
เอ้ยเจ้าอ้าวเอาไม่กลัวน้ำหรอ
เรือฉันก็แบบว่า
หรือว่าเข้าใจผิดมาตลอดว่าแมวกลัวน้ำ เอ้ยเอ้ยอุ้ยเจ้าแมวอุ้ยเจ๋งว่ะเอ้ยเอาเจ้าเหมียวมาแล้วเออไปเจ้าเหมียวโอ้แกเอาแบบแกมีเรือได้ไงวะหรือว่าแกกินเข้าไปแล้วแกคายออกมาหรือยังไง
<laughs>
เอ้ยแมวมีเรือได้ไงวะทุกคนแปลกดีเหมือนกัน
แมวบ้านแกกินเรือดิหวาน
มาเจ้าแมว
นี่
นี่เป็นไบโอมใหม่เหรอ
เราสามารถนั่งได้ไหมทุกคน
ไอ้ดินหรืออะไรบล็อกน่าจะเป็นบล็อกแบบสีธรรมดาหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองขึ้นไปที่สูงๆก่อน
พี่เคยแกล้งเป็นแมวยังวะ มันจะเห็นเรานั่งปะ
มาเจ้าแมวมาเร็วไม่มีไม้ด้วย
มันไม่เห็นเรานั่ง
นี่เอาไว้ตีสัตว์ตีนั่นอุ้ยได้ยินเสียงเหมือนกบเลยเอ้ยกบกบกบ
มีกบอุ้ย
ไอ้กบกบ
มีกบ
เอ้ยกบอุ้ยน้องน้องน่ารัก
กบเล่นกับแมวกบต้องเล่นกับแมว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ้าแมวอย่ากัดเจ้าแมวอย่ากัด โอ้โห ไม่น่ารอดโอ้แมวกินกบแมวกินกบ โอ้ลาก่อนเจ้ากบโอ้โหฉันว่าแกไม่น่ารอดแล้วแหละเอาไปไหนเจ้าเหมียวเอาเจ้าเหมียวไปไหนละ อ๋ออยู่นี่อ๋อ
เฮ้ยจะมืดแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อเนื้อกบเหรอ
ขากบไง
อีขากบตัวอะไรเนี่ยน่าจะเป็นน้ำเมือกมันหรือเปล่าโอ้มืดแล้วเจ้าเหมียวเราจะไปนอนไหนดีเฮ้ยไม่ได้ละฉันว่าเราต้องสร้างบ้านแล้วแหละเจ้าเหมียวช่วยกัน
ไปไหนต่อ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
นี่คืออะไรทุกคน
เราต้องไปสร้างบ้านนะไม่งั้นแบบว่ามันจะต้องแบบมีสัตว์ที่ดุร้ายเหมือน
อู้ มีเขาเรียกว่า
มันจะต้องมีสัตว์ที่ดุร้ายแน่ๆเลยอะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โหมืดอย่างเร็วเลยโคตรมืดเลยยิ่งเป็นไบโอมนี้ด้วยโอ้โหโคตรมืดโอ้โหแทบมองอะไรไม่เห็นเลย
ผมไม่รู้ว่ามันคือ อะไร อุ้ย
เจ้าเหมียวไปไหนมืดมองไม่เห็น
อุ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยทุกคน
เจ้าเหมียว เอาชิบหายแล้วทุกคนเจ้าเหมียวหายขึ้นไปที่สูงๆจะได้เห็น
เราวิ่งกลับไปหาหวานเราจะพาหวานไปในที่หลบภัย
เอาเฮ้ยกาฟิลหายกาฟิล ไม่นะ
อยู่ไหน
เอาทุกคนชิบหายละอ้าวแมวหายอุ้ยโอ้ยเฮ้ยตกใจหมดเจ้าแมวเอ้ยเจ้าเหมียวอะไรวะเจ้าเหมียวโอ้กาฟิลไปไหนมาเนี่ยเอ้ยตีทำไม อะไรเนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโอ้จะมี creeper กับแบบ skeleton อยู่ตรงนั้นโอ้เจ้าแมวช่วยทุกคนแมวช่วย โอ้เราโชคดีมากเลยที่มีเจ้าแบบกาฟิลเนี่ยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยเจ๋งอ่ะมันเหมือนแบบอะไรสักอย่างปราสาทหรืออะไรอ่ะเรามาหลบในนี้กันฝนกันอะไรได้นะมานอนได้อุ้ยอะไรเนี่ยเจ้าแมวทำไมแกชอบตีจังฮะ
ตามฉันมา
เอาให้ขึ้นไปเหรอเอ้ยนี่อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ อุ้ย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 เจ้าเหมียวเออ ขอ ตายแน่เลยอ่ะ
โง่ชิบเป่งเลย
เอ้ยเอ้ยโอ้เกือบแล้ว โอ้กินก่อน กินก่อน
โอ้ยหวานโอ้
เกือบตายเจ้าเหมียว
ยเป็นเมียไม่เหนื่อยเหมือนกัน
กาฟิลเกือบตายโอ้หัวใจเดียวหัวใจเดียวหัวใจเดียว
เออเป็นเมียนี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน
เอ้ยแกรู้ได้ไงอ่ะว่ามันจะมีไอเนี่ยเอ้ยเย็ดเขี้ยกาฟิลโคตรฉลาดเลยโอ้ย
นี่ไป
กินละ
ตอนนี้มีอะไรอ่ะ
เอ้ย ไม่ไหวเลยโอ้โห มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยเอ้ยสแก มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยแล้วที่นี่มันคือที่ไหนเนี่ย
หวานเป็นไร
โอ้ขอบคุณมากกาฟิลแกต้องช่วยฉันแล้วแหละแกต้องปกป้องชีวิตฉัน
หวานค้าง หวานน่าจะหลุดภายในไม่ช้าทุกคน
เราอ้าวว่าจะเอาแบบอันนั้นซะหน่อยไม่ได้ซะงั้นกินเลยแล้วกันนี่คืออะไรอ่ะแกรู้ได้ไงว่ามันมีที่นี่โอ้ยโอ้ยมีกล่องด้วย
นี่ไง มีอะไรด้วยก็ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยแอปเปิ้ลโอ้ยแล้วก็พวกเห็ดเราอุ้ยอุ้ยโอ้ดีโอ้ยมีชาวบ้านในนี้ด้วยโอ้ได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะต้องมีโอ้ย golem โอ้ดีมี iron golem โอ้ได้ยินเสียงซอมบี้ข้างหูตลอดเลยที่นี่คือที่ไหนวะ
เฮ้ย
โอ้มีดาบด้วยดีเลยขอยืมดาบหน่อยนะ
เอาไปเลย
อ้าวแล้วอ๋อโอเคได้ละโอเคได้หมวกละ น่าจะมีแค่นี้ละมั้งโอ้ทุกคน
อ๋อมันเ
หวานนึกว่ามันเป็นแบบเป็นหอคอยอะไรปกติสิแต่ดูโอ้โหดูดิเฮ้ยเจ้าเหมียวเจอได้ไงวะ
ป็นกระท่อม โอ้ดีว่าเก่งอะครับก็เก่งอะทำไมหรอ
โคตรเฟี้ยว โอ้ กาฟิลแกเก่งมาก
thank you
ไปเราจะไปที่ไหนกันต่อ
แล้วแต่เธอเลย
โอ้มืดมากเลยอะ
ฉันจะปกป้องเธอเอง
หรือว่าเราจะอยู่ในบ้านก่อนไหม
แล้วแต่เธอ
เอ้ยปลา
อุ้ย
อ้าวปลาเป็นนะโอ้โหอยู่ในบ้านไม่น่ารอดหรือว่าอยู่หรือว่ายังไงเจ้าเหมียวแกต้องเลือกแล้ว
นี่แล้วแต่เธอ
ถ้าแกจะอยู่ในบ้านให้แกวิ่งเข้าบ้านถ้าแกจะไปสำรวจต่อให้แกวิ่งมาทางนี้
นี่คืออะไรทุกคน มาทางนี้
อ่ะโอเคดีมากไปกันเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไร
ผีลอยได้
เฮ้ยผี
เฮ้ยเฮ้ย
ผีผีผี
เฮ้ยเจ้ากาฟิลตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร
จัดการแม่งผีไง
อีอะไรเนี่ย
ไม่เคยเห็นผีเลยไง
มันคืออะไรเนี่ยโอ้โห
นี่คือ
ก็ว่าอยู่อะไรวับวับแวมแวมโอ้ผีลอยได้โคตรน่ากลัวเลย
มีแต่ของแปลกๆทุกคน
โอ้เจ้าเหมียวมันมืดมากเลยเราจะไปที่ไหนกันต่อโอ้ยมีบ้านเจ้าเหมียว
เฮ้ย กูทำอะไรไปวะ
ไปเร็วกาฟิล
มีต้นไม้ยักษ์
โอ้มีบ้านอยู่ตรงนี้ด้วย
มีไบโอมต้นไม้ยักษ์อยู่ข้างหน้าด้วย
โอ้โหได้ยินเสียงซอมบี้มาแต่ไกลได้ยินเสียงซอมบี้มาแต่ไกลโอ้โหแล้วมีอันนี้แบบกั้นไว้ต้องแบบมีซอมบี้เยอะเนี่ย
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมีกาฟิล โอ้
มีอะไรต้องช่วยตลอดเป็นคนภาษาอะไร
ไม่ไหวเลย กินก่อนแล้วกัน
อ๋อนี่คือโยโย่ตีแล้วก็จะติดไฟ
โอเคพร้อมแล้ว โอ้ ดูซิมีกล่องไหม เฮ้ยมีกล่องด้วย ไอเนี่ยมีเหล็ก
เราหาของให้หวานสักอันดีไหม
แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่ต้องใช้ไม่จำเป็นต้องใช้ แล้วมีกล่องมันด้วยงั้นเราคราฟรองเท้าดีกว่า
อะไรเหมาะกับหวานบ้างนะ
ชึบ
อะไรเหมาะกับหวานบ้าง
ชึบ <laughs> รองเท้าครับไงอ๋อนี่ไงอ๋อมันออกช้า มา เอาแค่รองเท้าพอเสื้อไม่ต้องไปเจ้าเหมียวพร้อมแล้วเราจะไปไหนกันต่อไปกาฟิลแก้วหิวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวฉันเอาปลาให้นะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเคียว
transform ไม่หวานเป็นผู้ทดสอบแล้วกันไม่รู้ว่ามันคืออะไรทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย the fuck เฮ้ยอยากลองอ่ะมันจะแรงสักแค่ไหนไอ้นี่แค่เนี่ยมันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียว
ไปกันต่อดีกว่า
อยากเจอแบบ monster สักตัว
เอ้า
อยากพิสูจน์ความแบบความแข็งแกร่งเฮ้ยนี่คือ
อุ้ย Siren Head ทุกคน
หลุมไหนหลุมศพเหรอหลุมศพแน่ๆ
เราเจอ Siren Head
ดูทรงอ่ะ โอ้เราอย่าไปยุ่งดีกว่านะทุกคนเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
รู้สึกว่าเคียวจะตีกระจาย
เฮ้ยขอตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันมาจากทางไหน
รู้สึกว่าเคียวจะตีกระจายเอ้ย
โอ้กาฟิลมันแบบมันมืดมากอะคือมองอะไรไม่เห็นเลยคือแบบมองอะไรไม่เห็นจริงจังเลยคือแบบสายตาก็ไม่ค่อยจะดีแล้วด้วย
ผีเปรตผีเปรตหวาน หวานไม่เห็นผีเปรตเหรอ
โอ้ เอ้ย เอ้ยเป็ดหัวลำโพง
เฮ้ย
เป็ดหัวลำโพงอุ้ยเฮ้ย
<laughs> ช่วย
อุ้ยอุ้ยเคี้ยวอย่างแรงเลย
แล้วกัน
เป็ดหัวลำโพงที่แบบบอกว่าตายยากยัง่แบบยังตายอ่ะ
นี ใช่
เอ้ยเจ๋งอ่ะเคียวนี่อย่างเทพเลย
จังเถื่อนใช่ไหมทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
มีกบอีกแล้ว
โอ้มืดมากเลยเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
กัดกบแม่ง
เราชีวิตรอด24 ชั่วโมงแบบเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะน้ำหวานรู้สึกว่าโดนทิศยังไม่ขึ้น
โอ้โห เฮ้ยอุ้ยตัวอะไรขาวๆ
เฮ้ยตัวอะไรอ๋อนั่นมันคอนที่รถเฮ้ย
เฮ้ยกาฟิลมาเร็วเฮ้ยตัวอะไรวะอุ้ยหมูตกใจ
ระวังระวัง นี่ต้องช่วยก่อนนะครับ
ตกใจ ก็ว่าอะไรตัวอะไรอุ้ย
เฮ้ยจะเช้าอ่ะนี่
เอ้ยยิงอีกแล้ว
หวานบ่นแป๊บเดียวจะเช้าเลย
เฮ้ยซอมบี้เดี๋ยวนี้มันพกปืนเหรอวะคือแบบเลือดมันร้อนอะไรอย่างงี้ไหมโอ้โห
โอเคทุกคนจะเช้านะ
ใช้ปืนเกินการเลย
พาหวานไปดูคนที่รถดีกว่า
มาเร็วเจ้าเหมียว มาเร็วกาฟิล เฮ้อเคียวใหม่อ่ะทำไมหรอไม่ได้อะไรมาได้ลูกปืนโอ้นอกจากตัวขาวๆน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งมาเร็วกาฟิลเราจะสยบมัน
สยบมันเหรอ
เพื่อปิดฉากการเอาชีวิตรอด
อุ้ย
อ้าวทำไมตายง่ายจังวะ
ทำร้ายอะไรหวานทำร้ายอะไรหวาน
ตายง่ายเกินนัดเดียวจอดอ่ะตายง่ายเกิน
ทำร้ายอะไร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 
อุ้ย อุ้ย
ทุกคนเหมือนมันจะวิ่งมาทางนี้อ๋อไม่ใช่
โอ้ เรามีหน้าที่เก็บของ
ทุกคนหน้าเหมือนคอนที่รถปะ
ให้กาฟิลฆ่าเรามีหน้าที่เก็บของ
อันนี้คือมอดที่พี่ทำขึ้นมาแบบจ้างคนทำขึ้นมา
น่าจะไม่อุ้ยเฮ้ยตัวนั้นอีกแล้วฆ่ามันฆ่ามันขอลองเคี้ยวก่อนขอลองเคี้ยวหน่อย
เอาเลย เอาเลย
ฮึอ้าวฮึอ้าวฮึอ้า
<laughs>
เอ้ยมันทำไมมันตายง่ายจังวะ
ก็มัน
แค่แบบอันนี้เอง
อ่อนมันอ่อนไง
เอากินก่อนไม่ไหวแล้วเฮ้ยเช้าแล้ว
แน่เช้าแล้วทุกคนวางไปคลิปเลย
โอ้ โหกาฟิลแกจะไปแกมีเจ้าของไหมเนี่ยแกมาแบบมาเที่ยวเล่นกับฉันแกมีเจ้าของไหมเนี่ย
เอ้ย ไม่มีเจ้าของพอดีแบบแกล้ง
ฉันไม่อยากจากกับแกเลยอะ
ไม่อยากจากเหมือนกัน
ให้เราไปเที่ยวเล่นกันต่อจนกว่าแกอยากจะกลับแล้วกันนะ
โอเคได้เลย
ไปเราไปกันดีกว่าดำดำดำปั๊มปั๊มเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเผื่อเราจะเห็นว่าข้างล่างมีอะไรมั่งอาชิบอาชิบอาชิบแกเป็นคู่ขาที่ดีมากเลยกาฟิลมีนกด้วยเอ้ยมีนกแก้ว2ตัวเลยน่ารัก
อยากได้นกไหม
เอ้ยอยากเลี้ยงอ่ะเราต้องทำยังไงอ่ะกาฟิล
นี่ไงนี่ไงเมล็ดพืช
ต้องให้ seed หรือเปล่า seed อะไรเฮ้ยโอ้โหโอ้แกไปหาจากไหนเนี่ยเราต้องให้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ยเรียบร้อย ไอ้เต้าน้อง
เด็ก
โอ้ทำไมไอ้เต้าน้องกินเยอะจังอะ
ดูแบบ
กว่าจะเชื่องแบบกินเยอะมากเลย
ดูมีความสุขทุกคนดูดิมันเกาะไหล่ด้วยนะทุกคน
ไหนดูซิมันจะเกาะบ่าหรือไหมทุกคนไอ้เต้าน้องไม่เกาะต้องทำยังไงไอ้เต้าน้องถึง
มันดูแบบ
เต้าน้องเกาะแล้วไอ้เต้าน้อง
<laughs> หล่นลงมามันก็จะหล่น
ไปกาฟิลเราไปดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวฉันจะเอาปลาให้ค่าแบบที่แกแบบว่าเอาซีดให้ฉันเอาไป
งำงำงำชอบกินปลา
กินซะ ไปเราไปเที่ยวไปต่อกันดีกว่ามาเร็วไอ้เจ้านกไอ้เจ้าน้อง2ตัว
เอามาเร็วอุ้ย
โอ้ อันนี้แมวชื่อกาฟิลแล้วนกจะชื่อกาอะไรดีวะ
กาเหว่า
กาฟิลกับกาก้า
กาติก
แล้วก็กาเก้ใช่กาก้ากับกาเก้เย่ทำไมตั้งชื่อง่ายจังวะ
กาก้ากาเก้ ตั้งชื่อได้ห่วยมาก
ถ้าน้องๆอยากให้นกพี่ชื่ออะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะเผื่อพี่จะได้เอาไปตั้ง แบบกาก้ากาเก้มันดูแบบแปลกๆอะไรเงี้ย
ฉันไปก่อนนะหวาน
ในกาฟิลแกอยากไปไหนต่อไหม
ฉันขอไปก่อนนะ
อุ๊ยอะไรแกจะไปแล้วเหรอ กาฟิลเราเจอกันใหม่นะเรามาเป็นคู่ขากันใหม่
ฉันไปแล้วนะฉันต้องกลับบ้าน ฉันจะต้องปิดคลิปโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่ด้วยนะทุกคนก็
ทุกคน กาฟิลไปเร็วอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่กาก้ากับกาเก้แล้วแหละ ในไอ้เต้าน้องขึ้นมาบนบ่าหน่อยพี่จะแบบว่าจะทำคลิป
ไปดู ไม่ใช่สิ
จะปิดคลิปแล้ว
ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับผม
ไอ้เต้าน้องมา ดีมาก
See you again บ๊ายบาย